สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทดสอบรองพื้นโสมจากโซลากันนะคะ โดยเขาเคลมว่าปกปิดดีแต่บางเบามากๆ
Okay.
วันนี้นะคะเราจะมาลองเบอร์ สามสิบ กันค่ะ ซึ่งเหมาะกับสาวๆผิวสองสีนะคะ เป็นเนื้อน้ำสี undertone เหลืองค่ะ เฮ้ยทุกคน มันเกลี่ยง่ายมากอะปกปิดรอยดำได้ดีมากเลยค่ะทุกคน เราทาแค่สองสามครั้งอะก็ปกปิดแล้วอะจะดา ลงรองพื้นเสร็จแล้วค่ะทุกคน สบายหน้ามาก แม้เนื้อเขาจะบาง แต่ก็ให้การปกปิดได้ดีพอสมควรเลยค่ะ ด้วยความที่เนื้อครีมไม่หนาทำให้ทาแล้วไม่เป็นคราบตรงที่เป็นสิว แล้วก็ไม่อุดตันได้ค่ะ เพื่อนๆคนไหนอยากได้รองพื้นที่ไม่อุดตัน เบาสบายหน้า เราแนะนำตัวนี้เลยค่ะ รองพื้นโสมโซลา เบอร์ สามสิบ สามารถซื้อได้ที่เซเว่นและโลตัสทุกสาขาค่ะ
Sola.